บัดนี้ วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบหก ที่ข้าพเจ้านางสาวลิลดากิมพยอม ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิ จดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะ สัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะละโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยาถาปินามะพลวาปุริโสสัมมันชิตังวา พาหังปสาเลยยะปสาลิตังวาพาหังสัมมันเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิตวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปะละนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะ ตัมหะอิมังธัมมะสัมมนังสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตละภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคเหตวาอินลิยานิรักขันติปันทิตาติอัตถโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอะเอเตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตะละหิเอปิเยปิเตภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตปิสัมปิ เตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตะละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตะยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิกโลถะภาสิสามีติเอวัมพันติโคเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตะทะโวจะสิโลกมนุส กัสสามิอัฏฐอุมภาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทาวิปปสันนะมะนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอะถะสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสัพพาภุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววกิตตวาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหังกิตตะยิสสามิคิลาหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสายะวยคาปุมมากาปิละวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาสติสาสหัสสายัคขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลาสสะหัสสายัคขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายัคขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังภุมพิโรราชะไทโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพินโยนังสะตะสหัสสังยัคขานังปยิลุปาสติภุมพิโรราชาไคโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทะตะอัตโท ลัตโถปสาสติคันธพานังอาธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังนักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติภูมิกันทานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปัสสะสตินาคานังอาทิปติมหาราชายัสสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชาวุเลกุเล กุเวโลตัปปะสาสติยัคขานังอาทิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทะตะลัทโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโลอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทันละมานาอัตถังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสะทามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตะสิจิตตะเสโนจะอันคัปโปนะโลราชาชโนสโพทะอาคูปัญจสิโคเจวติมพลูสุริย วัจจะ สาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอทาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัชชกากัมพลัสสะตะลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทะตะลัทธาจะอาคูนาคายัสสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคลาเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตหะนาคราชานามาสิปุณณะ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหะ ยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวละหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาอภาตะโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปะจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนมุจีสหสันตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโลจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคะมุ คะมุงสมะโยธานิ ภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตะทาคะมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจทุ เวอะยะมาสะจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรขิตานักขัตตาปินิปุรขิตวาอาคูมันทวสาหกาวสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโททเสเตสัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตทุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาทะชะสะมัคคิสิขาลิวะอลิถกาจโรชาจะอุมมาปุพพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวสาวเนสิ โนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานา มนุสสามนุสสุตตมาขิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหะละโยเทวาเยจโลหิตวาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากลุมมาอรุณาอาคูเวคณะสะสหะอโอทาหะ โอทาตะไคหาปาโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาลคชามิสกายะยะสัสสิโนทะนะยังอา อาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิกาดุสิตายามากัตถกาจะยัสสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาทาคูปละนิมมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะปวุฒชาติมัคคีลังโอคะตินนะมะนาสะวังเตทักเค โคสะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสพัมมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทธิมะโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติตติอุปปันโนทุติมันโตพิสมากายโยยัสสะสิโสทเสถะอิสลาอาคูปัจเจกะวะสะวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกสมาละเกอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหะทะพันธะทะลาเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตัทธะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสะยิปานินาตะสะมาหัจจะสลังกัตตวานะเพละวังยาถาปาวุสโกเมโคสนะยันโตสวิชุโกตะทาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทอะสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขเวเตจะอัป อาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตลาเคหิปักกามุงเนสังโสมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ